สนใจเช่าพระกับทาง Make Sense ง่ายๆเพียงเข้าเว็บไซต์ของเรา แคปภาพพระที่คุณสนใจ และส่งมาที่ ไลน์ แอด แอท เมคเซนส์ ค่ะ ดูดวงออนไลน์ ตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์แจมมี่ สิบห้า นาที หกร้อยเก้าสิบเก้า สามสิบ นาที หนึ่งพันสองร้อย และ หกสิบ นาที สองพัน บาทค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กับแจมมี่นะครับ เมื่อกี้เราคุยกับเนยในเรื่องของวัดนี้มาแล้ว มีคำถามหลายข้อเลย แจมมี่ไม่เคยมาวัดนี้มาก่อน
อ่ะฮะ ไม่เคยเที่ยววัดในกรุงเทพ
ไม่เคยไปในวัดกรุงเทพเลย
ใช่ค่ะเนี่ยครั้งแรก
ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
อ่า
อาจารย์วันนั้นที่เราไปวัดศาลหลักเมืองไป
นั่นก็ศาลหลักเมืองก็ครั้งแรก
ไอ้นั่นกันก็ครั้งแรกของแจมมี่นะ
อ่า
ใช่ค่ะ วัดพระแก้วก็ครั้งแรก
โอเค เดี๋ยวนะ เอาตรงนี้ก่อนเลยล่ะ
อ่ะฮะ
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่มาที่วัดเนี้ยครับ
ตั้งแต่ขับรถมาพอมาถึงรู้สึก พลังงานอ่ะ มันดีดีจนแบบขนลุกอ่ะ
ขนลุก
ใช่
แล้วตอนเนี้ยที่แจมมี่รู้สึกขนลุกที่สุด อยากจะไปที่สุดคือทางไหน
จริงๆจะไม่อยากเข้าไปไหว้พระประธานในโบสถ์มากกว่า
คือจริงๆที่นี่มันมีฮอตสปอตหลายจุด
ใช่
นะ แต่ว่าที่แจมมี่อยากจะไปไปที่นี่
ใช่ค่ะ
คิดว่าข้างในเข้าไปแจมมี่จะเจออะไร
จะไม่อยากจะดูว่ามันเห็นเป็นภาพเก่าหรือภาพปัจจุบัน
โอเค แต่ก็คือคืออันนี้เราอยู่ในวัดเราไม่ได้โกหก
ใช่
เพราะว่าเราแจมมี่เพิ่งลงมาเดี๋ยวนี้จริง ๆ
ใช่ค่ะ
แล้วแจมมี่บอกว่าแจมมี่อยากจะไปที่นี่ ซึ่งเมื่อกี้ก่อนที่จะคุยกับแจมมี่ผมก็คุยกับทางท่านพระที่นี่ ท่านก็บอกว่าควรจะมาไหว้ที่นี่ก่อน
อืม
อ่า แต่ที่มาไหว้ที่นี่ก่อนเพราะมีเหตุผลบางอย่างแจมมี่รู้สึกถึงอะไรครับ ถึงอยากจะไปที่นี่ แกงน้องกันสดๆ
จะไม่เห็นมีพระประธาน ดูดูเห็นว่าเป็นพระเก่าแบบเก่าโบราณอะจริงๆอะ
อ่า เก่าโบราณจริงๆอยู่ข้างในนะครับ
อืม อืม ใช่ค่ะ
เห็นอะไรครับดวงจิตดวงวิญญาณอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำคล้ายๆกับ
ไม่เห็นเห็นเห็นเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นภาพเก่าที่มันเป็นเหมือนโบสถ์โบราณอะเออที่เนี่ยเออมัน
โบสถ์โบราณอ่า
แต่เขาน่าจะทำใหม่อ่ะ
อืมอันนี้คือการเรโนเวทแล้วแล้วแล้วเห็นอะไร เห็นถึงพระเจ้าตากเห็นถึงอะไรไหม
เห็นที่อันนี้ส่วนใหญ่จะมีเจ้ามาถวายของที่เนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
อืม
คือตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าพระเจ้าตากท่านมาเป็นคนสร้างวัดตรงนี้แล้วเสามีสิบสองต้นเหตุผลที่ต้องมีสิบสองต้นเพราะว่ามีการตั้งตามหลักของราศีทั้งสิบสอง
ใช่จักรราศี
แล้วท่านน่ะก็เป็นคนวางอาคมไว้ที่นี่ด้วย
ก็ส่วนหนึ่งแต่กับแต่จะมีพระอาจารย์รูปหนึ่งนะคะ ก็ผอมๆเหมือนกัน แต่ตอนนั้นจะไม่รู้ว่าเป็นเป็นเป็นใครอ่ะ เป็นพระที่ค่อนข้างยิ้มแย้ม แล้วก็อารมณ์ดี ใช่
เป็นอาจารย์ของขวดโตอีกทีหนึ่ง
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แต่ว่าท่านจะหลังค่อมกว่าขวดโตหน่อย
อ่า
ใช่
ท่านท่านท่านชอบไก่ไหม
จะมีถวายไก่
เจนรู้ไหมผมกำลังนึกถึงใคร
สุขใจเถื่อน
อ่าอะไรอย่างนั้นไม่แน่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ไม่เคยเห็นด้วย
ตอนนี้เมื่อช่วงช่วงเช้าตอนที่เรามาเนี่ย คนยังไม่เยอะ แต่ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในพระอุโบสถละ เหมือนอย่างที่แจมมี่คิดไหม
พระพระองค์ใหญ่กว่านี้อ่ะ
พระที่แจมมี่เห็นใหญ่กว่านี้อีก
ใช่
ในอดีต
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นเนื้อเหมือนเนื้อปูนสีขาวๆล้วนๆเลยอ่ะ
อ่าแล้วแล้วองค์สีดำตรงเนี้ย แจมมี่เห็นอะไรบ้าง
อันนี้เป็นพระถวายของเจ้า
ครับ
อืม
เขาเอามาจากประเทศลาว เขาไปเอาจากที่นู่นมาที่นี่ ชื่อหลวงพ่อแสน
อ๋อ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเหมือนเดิมเลยอ่ะเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเจ้าอ่ะเป็นผู้นำมาถวาย เขาเรียกอะไรเหมือนเคยถวายอ่ะ
ใช่ คือแจมมี่พอเข้าไปในนั้นเนี่ยแจมมี่รู้สึกยังไงบ้างนะ
อืม พลังค่อนข้างดีในพระทั้งการอุโบสถหรืออะไรต่างๆหรือหรือพิธีใหญ่ๆอะไรเงี้ยจะต้องเข้ามาที่นี่
อ่ะ
แล้วก็พระองค์สีดำที่จะมี่เห็นน่ะใน เขาเรียกว่าอะไรอะภาพที่เขาสะท้อนให้จะมี่เห็นน่ะมันเป็นภาพเหมือนคล้ายๆกับพระแก้วมรกตเราอะค่ะที่จะต้องมีการเปลี่ยน
เครื่องทรง
เอ่อชุดใช่เครื่องทรงตามฤดูกาลต่างๆใช่
ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสคุยกับเจ้าอาวาสวัดนี้นะ แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยทำเครื่องทรงให้ท่าน ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ท่านอยากให้มีแบบสามฤดูเหมือนกัน
เขาเป็นพระที่สำคัญคล้ายๆกับวัดพระแก้วเราเลยอะค่ะใช่
ในฝั่ง
ในฝั่งทางนู้นใช่ค่ะ
ลาว อ่าพระเจ้าตากเคยมาที่นี่
เคยอยู่ที่เคยเคยมาที่เนี่ยบ่อยมากบ่อยบ่อย
เป็นเป็นวัดที่ท่านศรัทธา เป็นพระที่ท่านท่านศรัทธาด้วยเหมือนกัน
ศรัทธามากๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าท่านเสด็จมาที่เนี่ยบอกค่อนข้างบ่อยอ่ะ
อ่า
อืมมาด้วยแบบ บางทีมาไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ได้มีทหารมาเยอะแต่ว่าท่านก็มา
เป็นการส่วนพระองค์ด้วย
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้แจมมี่อ่ะพูดว่าองค์น่าจะใหญ่กว่านี้เห็นเป็นปูน
ใช่ใช่เห็นเป็นปูนขาวๆเลยค่ะ
เพราะถ้าพูดถึงถ้าองค์นี้มาตอนรหนึ่งอะ
มาตอนรหนึ่ง
อืม
หลังจากพระเจ้าตาก
ใช่
อ่าตามประวัติศาสตร์
อืม
หมายถึงพระนะคะ
อืม
พระแค่พระองค์เล็กอะค่ะ
หมายถึงว่าสถานที่เดิมอาจจะเป็นพระเจ้าอ่ะพระเจ้าตากเป็นคนบุกเบิกเอาไว้ใช่
สถานที่เดิม อาจจะ มันเก่ากว่านั้นได้
อ่า
แต่ว่า เดิมตรงเนี้ยไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
อ่า
ใช่
งั้นถ้ามาที่นี่เราควรจะขออะไร เราควรจะมาทำอะไรครับ
เอ่อถ้าเกิดว่ามาที่นี่จริงๆอ่ะควรขอเกี่ยวในเรื่องของการหมดหนี้หมดสินแล้วก็ ความยากลำบากในยุคนั้นค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนเขาขอขอเกี่ยวกับในเรื่องของการแบบขอให้ชีวิตที่ติดขัดอะค่ะราบรื่นแล้วก็ขอให้ปัญหาที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอะลดทอนลงไป
ใช่ใช่ อ่า
ใช่ค่ะก็คือก็คือเหมือนเกี่ยวกับในเรื่องของการให้หมดหนี้หมดสินหรือหรือการทำมาหากินยากลำบากก็ขอให้ทำมาหากินง่ายขึ้นง่ายสบายขึ้น
อ๋อ ก็เป็นวัดที่ดีแล้วก็สำหรับช่วงนี้เศรษฐกิจประเทศไทยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ใครมีอะไรก็สามารถมาไหว้พระองค์นี้ได้ เหนยยิ้มมีอะไรจะเหนย
<laughs>
ไม่แค่พูดอาจารย์พูดเรื่องเศรษฐกิจหนูก็เลยยิ้มเฉย
ได้อ่า จุดฮอตสปอตในพระอุโบสถคือตรงไหนฮะ
เออเขาเรียกว่าอะไรให้ไปนั่งตรงหน้าบริเวณหลวงหลวงพ่อแสนเหมือนที่จะมีไปนั่งเมื่อเมื่อครู่นะคะแล้วก็
จุดนั้นเลย
ใช่ให้มองมองหน้าพระประธานก่อนนะแล้วบอกชื่อบอกนามสกุลแล้วถึงจะมาขอพรหลวงพ่อแสน
อ่า อ่า
ใช่เพราะหลวงพ่อแสนน่าจะมาตรงเนี้ยช้ากว่าตรงเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนสถานที่เนี้ยอืม
เป็นของของพระประธานมาก่อนก็ต้องขอพระประธานก่อนว่าเออจะขออนุญาตมาขอพรจากหลวงพ่อแสน
ใช่ค่ะ ใช่เพราะด้วยพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะเหมือนที่บอกค่ะว่าเขาต้องใช้ลูกเทวาลูกเทวีต่างๆในการปกปักรักษาสถานที่มงคลตรงนี้อยู่แล้ว
นะครับ อ่ะ
มันก็เลยจำเป็นจะต้องเขาเรียกว่าอะไรเหมือนขอพรให้ถูกอะค่ะใช่
อันนี้อันนี้นิดนึง แล้วเห็นดวงจิตดวงวิญญาณอะไรไหม
เยอะนะตั้งแต่มาแล้วอะใช่ตั้งแต่แบบขับรถยังมาไม่ถึงตรงนี้เลย
เป็นทหารเป็นอะไรยังไง
ใช่ค่ะเป็นทหารเหมือนคนโบราณในยุคก่อนอะไรเงี้ย
แล้วแล้วแล้วท่านท่านมีความสุขอยู่ที่นี่ท่านไม่ได้ต้องการอะไร
อืมเขาอยู่ที่นี่เขาเขาเหมือนอารมณ์เหมือนเขาเคยเกิดอยู่ที่นี่เขาก็เขาพร้อมที่จะอยู่ตรงนี้ใช่ค่ะ
ยังอยู่แถวนี้ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อขอบคุณครับ
ได้ เอ้ยตรง
จะมีเธอเห็นอะไรเหรอ
ตรงนี้ในอดีตเคยโดนโดนเผาป่ะ
เดี๋ยว
ๆไม่ได้มีหลักฐานขนาดนั้นค่ะ
เราไม่มีประวัติศาสตร์ว่าเคยโดนเผาหรือเปล่าแล้วจะมีเห็นว่า
ที่นี่มันเหมือนเหมือนเคยมีการสู้รบอะไรกันบางอย่างแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเหมือน มีมีเหมือนมีคนทะเลาะวิวาทกันค่อนข้างที่จะเสียงดังอ่ะแล้วก็เหมือนจะมีคนเหมือนคนคุมอยู่ตรงเนี้ย ที่เป็นประจำเลยอ่ะอืม
โอเค คือตอนที่เขามาเจอวัดเนี้ยเป็นวัดร้าง มีสภาพทรุดโทรม
อือฮึ
แล้วก็มีพระประธานอยู่ตรงกลาง แต่พระประธานเนี่ยเป็นปูน
อือฮึ
แล้วก็หน้าตาก็บิดบิดเบี้ยวๆ แต่ไม่รู้ว่าเกิดจากการเผาหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่า อันนั้นคือเรื่องราวที่พอจะมีข้อมูลอยู่
อือฮึ
แต่จะมีบอกว่าที่เนี่ยเคยมีการสู้รบกันมาถึงตรงนี้ด้วย
อือฮึ
แล้วเห็นอะไรอีกครับ
แล้วก็ แต่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เจ้าผู้หญิงเนี่ย จะมาทางปีกเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อ๋อ เป็นสถานที่ที่จะผู้หญิงมาไหว้มาสักการะในอดีต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในนี้กัน หลวงพ่อองค์นี้ชื่อหลวงพ่อทองคำ ชื่อเหมือนกับ เอ่อ พระที่วัดไตรมิตร ตามประวัติก็คือเมื่อก่อนน่ะท่านเป็นพระปูนเลยบอกว่าเป็นหลวงพ่อหน้าเบี้ยวมาก่อน แต่พอ เอ่อ มี
เขาสร้างครอบปะคะ
สร้างครอบ ใช่ใช่ พอมี เอ่อ วันหนึ่งมี
เออเหมือนคล้ายกับองค์ที่ตั้งอยู่ตรงตรงนั้นเลยอะ
เออถึงบอกไงว่าว่า
ข้างในอะ
องค์นี้จริงๆอาจจะอยู่ตรงนั้นมาก่อน มะ
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แล้วก็
เป็นไปได้ไหม แล้วก็ถูกย้ายมาตรงนี้
มันไม่ได้ค่ะ
อ่า ทุกอย่างเป็นไปได้ อ่ะ เชิญครับ จามี่ครับ เชิญเลยครับ ตรงไหนคือฮอตสปอตของที่นี่
ตรงนี้อะค่ะ
ตรงนี้เลย
ใช่
แล้วเวลาเรามาไหว้ต้องทำยังไงครับ
ก็จริงๆเหมือนที่บอกค่ะเวลาเรามาอย่างเงี้ย ตรงบริเวณที่เวลาเรานั่งนะคะให้ให้แบบเหมือนบริเวณตาเรากับท่านอะต้องสบตากัน
ครับ
ใช่ แล้วก็พยายามขอพร
ครับ
ในสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาจริงๆ
แล้วหลวงพ่อท่าน เอ่อ ให้พุทธ เอ่อ คุณเด่นทางด้านไหนฮะ
อันนี้จะเกี่ยวกับในเรื่องของเขาเรียกว่าความแข็งแกร่งสติปัญญาแล้วก็ เอ่อเหมือนโรคภัยไข้เจ็บค่ะ จะเป็นจะเป็นทางปีกนี้
ท่านอยู่ที่นี่ อยู่ที่อยุธยา หรือว่าอยู่ที่สุโขทัยครับ
อยู่ที่นี่ค่ะ
อ่าใช่ครับ แล้ว แล้ว แล้วตอนที่ท่านสร้างครั้งแรกๆเลยอ่ะ
เหมือนสร้างที่อื่นแล้วเอามาที่นี่
อ่า
อือฮึ
นานไหม
นานค่ะ
นานมาก
ใช่ค่ะ นานค่ะนาน ยอดบัวก็ไม่ใช่ยอดบัวที่สวยแบบนี้
อันนี้คือยอดบัวคือมาทำทีหลัง
อืมเห็นเป็นเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นยอดบัวธรรมดาที่ไม่ใช่มีลวดลายแบบเนี้ยค่ะ
อ่ะ อันนี้ผม ผมว่าจริง เพราะถ้าเกิดเราดูตามสีของตัวองค์พระกับตรงยอดบัวข้างบนเนี่ย คนละสีกัน ก็น่าจะเป็นการเอามาทำแต่งตอนหลังให้สวยงามขึ้น
อือฮึ
อ่ะ แต่ว่าตัวองค์เนี่ย อ่ะ สร้าง สร้างจากที่อื่น แล้วมาไว้ที่นี่
อือฮึ
มาไว้นี่คือตั้งใจมาไว้หรือว่าลอยน้ำมา
อืมภาพที่จะมี่เห็นน่ะมันจะเป็นเหมือนกันเหมือนคนยกเข้ามาแต่จะมี่ไม่แน่ใจว่าเป็นจากน้ำหรือเป็นเป็นเป็นจากอะไรแต่รู้แค่ว่าเป็นคนนะคะช่วยกันเหมือนเหมือนเหมือนเจ้าเป็นคนให้สั่งให้นำ นำเข้ามา
ตอนที่นำเข้ามาเป็นแบบนี้หรือว่าเป็นแบบปูนขาวโบกแล้ว
เป็นขาวนะเป็นปูนขาวนะ
ก็อาจจะยกมาจากวัดโบสถ์ข้างหน้าเอามาไว้ที่นี่
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเก่ากว่านั้นไม่ได้เห็นภาพไปไกลกว่านั้น
อาจจะเป็นไปได้ ไม่ไม่เขาไม่ได้ย้อนไม่ไม่ไม่ได้ flashback ไปเยอะขนาดนั้น
อ่า ก็คือเราเห็นภาพเป็นปูนขาว
อือฮึ
เอามาไว้ตั้งที่นี่
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นก็โบสถ์ทรุดโทรม และสมัยที่เป็นองค์ปูนขาวก็ใหญ่กว่านี้
ใช่ค่ะ
หนึ่ง
คือจะมี่เห็นเป็นองค์สีขาวใช่ไหมคะแล้วก็มีพระซ่อนอยู่ข้างใน
องค์สีขาว ก็คือองค์นี้
ใช่ คือมันคือเป็นองค์เนี่ยที่ซ่อนอยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นพระองค์ใหญ่ใช่ไหมคะเหมือนพระที่เราไปเจอที่อยุธยา แล้วก็มีพระอย่างองค์อย่างเงี้ยซ่อนอยู่ข้างในเหมือนพระซ้อนอะ
โอเคเข้าใจละก็คือจริงๆก็คือเป็นพระองค์ใหญ่กว่านี้ แต่พระองค์นี้คือองค์เล็กที่ซ่อนอยู่ข้างในองค์ใหญ่องค์นั้น
อ่าประมาณนั้นใช่
เพราะฉะนั้นองค์องค์เก่าก็ต้องใหญ่มากที่จะซ่อนองค์นั้นไว้ที่
ก็ใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่นะครึ่งครึ่งหนึ่งของตรงนั้นนะคะยอดอะ ครึ่งหนึ่งนะอืมครึ่งหนึ่งได้
เป็นไปได้
ใช่ค่ะใช่
เป็นไปได้เพราะว่าถ้าเกิดดูจากพื้นข้างหลังรอยอะไรประมาณอย่างนั้นแต่ก็โอเค แล้วเอ่อ เราควรจะมาขออะไรท่าน
อันนี้ขอเกี่ยวกับในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวเรื่องของสุขภาพแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของความสำเร็จ
สุขภาพ ความสำเร็จ
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่น่าสนใจอ่ะเรากราบท่านแล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ องค์เดิมเจน ถ่ายหน่อย ที่ที่แจมมี่บอกว่าเห็นองค์ขาวๆองค์ใหญ่กว่านี้ เนี่ยองค์เดิม ที่ที่เนยบอกว่าเป็นหลวงหลวงพ่อเบี้ยว
อันนี้รูปภาพเดิมเหรอคะ
ใช่ก่อนก่อนที่จะโดนกระเทาะออกมา
ใช่ไหม
เอออ๋อนี่ไงที่เห็นยอดอ๋อแต่ยอดหายไปแต่ว่าที่เห็นเป็นยอดแบบ
เออ
เขาเรียกอะไรนะเหมือนเหมือน สามเหลี่ยมขึ้นไปเลยอะอะไรเงี้ย แต่กลมๆใช่ค่ะ
ก็องค์ใหญ่จริงๆนะ
เออองค์ใหญ่อยู่นะ
แล้วก็อาจจะกระเทาะตรงกลางอกแล้วก็เลยเห็นองค์พระข้างในที่ซ่อนอยู่ข้างในอย่างที่แจมมี่พูดใช่ไหม
องค์ใหญ่เลยอะ
อันนี้อ่ะ แจมมี่อยากเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
มีใครเขาเรียกแจมมี่ไหมว่าให้ไปทางไหนก่อนหลังยังไง ให้ไปทางนู้นก่อน มีอะไรต้องไปครับมีมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครอยากให้แจมมี่ไปครับ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหรอ
อ่าโอเคคนคนไปไหว้ที่นี่เป็นเป็นฮอตสปอตที่หนึ่งของที่นี่ เป็นอะไรครับ
เห็นน้ำ
เห็นน้ำอ่าโอเคใช่เพราะว่าตรงนี้อยู่ริม
อืม
ใช่ริมน้ำ
น้ำ อ่ะ
อ้าวไม่ใช่ฝั่งนั้นเหรอ
ไม่ใช่
ตรงนั้นก็มีน้ำแต่ว่าเป็นเป็นบ่อน้ำแต่นี่เป็นแม่น้ำ
อ๋อโอเค
อ่า
เป็นคลองใช่ไหมคะ
ตอนนี้เป็นคลอง
เป็นคลอง
คลอง
แล้ว เห็นอะไร บ้างครับ คือรายการเรานี่แบบแกงกัน สดๆไม่มีการเตรียมข้อมูลอะไรให้กับ
เหมือนอาจจะมีมาฆ่า
ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดพูดผิดเราก็จะเอาลงรายการซะอย่างนั้นนะ
ถ้าถามว่าเห็นอะไร ใช่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเราถามว่าตรงนี้เห็นอะไรจริงๆแล้วก็เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า ด้วยความตรงนี้เขาสร้างให้มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
ไปทางไหนครับแจมมี่ อ่ะโอเค
โอเค
เราตามแจมมี่ครับ หรือว่าอย่างที่เนยพูดตรงนั้นจำได้ไหมเมื่อกี้พระท่านบอกว่าอะไร
ท่าน้ำนี่ตรงนี้เป็นเป็นเหมือนทางทางขึ้นทางลงของ
เดี๋ยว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 ผมผมกำลังจะมาต่อกับเรื่องของรูปปั้นที่ที่เนยพูดนิดนึงนิดนึงนิดนึงแต่แต่ตรงจุดนี้
อ๋อ
มันเป็นยังไงครับแจมมี่
ที่แจมมี่บอกว่า แจมมี่เห็นพระองค์นั้นอะแต่ว่า
ขึ้นทางนี้
ใช่ขึ้นทางนี้
อ่า
มันเป็นอารมณ์เหมือนคนอะ พาขึ้นแต่ว่ามันมีท่านะเมื่อก่อนเป็นเป็นท่าไม้อะ
อ่า
เออแล้วก็มีคนนะคะช่วยกันเอาขึ้น
ก็คือพระองค์นั้นเนี่ยลอยมาตามน้ำ
แจมมี่ไม่รู้ไงว่าว่าใช่คือไม่กล้าการันตีว่าลอยมากับน้ำหรือเปล่าแต่รู้แค่ว่า
แต่เห็นคนเอาขึ้นทางนี้
เราเห็นคนน่ะช่วยกันยกขึ้นที่นี่แค่นั้นเอง
โอเคอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่ง
เหมือนเหมือนใช้คำว่าจริงๆตรงตรงสถานนี้มันเป็นเหมือนท่าเดียวกันน่ะ
ถ่ายได้ไหมคะ
ขอถ่ายด้วยครับ
อะไรครับ
อ่างั้นยังไงดีงั้นผมอยู่ข้างพี่เขาแล้วกัน สวัสดีครับพี่พี่เป็นคนแถวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเกิดที่นี่โตที่นี่
อ่าประวัติของที่นี่มีเรื่องน่าสนใจยังไงฮะ
ก็คือ พระเจ้าตากนะฮะวางใจอยู่ที่ราชดำเนินนะ
อ่ะ
ไอ้กรมอู่ทหารเรือ
วังนี้ใช่ไหม วังเดิม
วังเดิมฮะเคยเข้าไปดูไหม
อ๋อวังเดิมอืม
ยังไม่เคย
ไม่เคยเลยค่ะ
นะลองเข้าไปดูเสร็จแล้วแก จะมาส่งน้ำ ตอนที่แกขึ้นครองราชย์อยู่ที่สระน้ำมนต์นี่ครับ
ค่ะ
สระน้ำมนต์ แล้วก็ท่านมาแล้วก็เลือดท่านน่ะมาตกอยู่ตรงนี้ ตีนสะพานนะฮะเมื่อก่อนจะเป็นศาลเก่าๆใครไปเลือกก็ตายหมดแล้ว ตอนนั้นผมอายุประมาณนัก สิบเจ็ดสิบแปดได้ถ้าคุณมาเห็นน่าจะเป็นโบสถ์แบบแบบโบสถ์ไฟไหม้เลยอะรกไปหมดเลยอะ
ใช่ใช่แล้วหลังคาก็
เสร็จแล้วพระเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงทางขึ้น
พัง
ก็สูงอยู่ประมาณแค่อกเนี่ย
ๆอืม
นะฮะแล้วทีนี้เณรก็ไปเล่นล้อต๊อกกัน แล้วถึงได้รู้ไงเสร็จแล้วปูนมันกระเทาะออกมาแล้วเห็นข้างในเป็นเนื้อสีเหลืองเขาถึงกระเทาะออกมาถึงได้รู้ว่าเป็นพระทองคำ
อืม อือหืออือหือ
ครับผม
โอเคงั้นปริศนาเรื่องไฟไหม้ได้คลี่คลายแล้วขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะ
คือตอนนี้ผมสับสนหลายอย่างมากเลยแจมมี่คือมันมีทั้งประวัติศาสตร์ที่เขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร
อืม
ความเชื่อของคนที่วัด
อือหือ
อ่าที่คนทั่วไปในหมู่บ้านแถวนี้เชื่อ
อ่าฮะ
เรื่องที่วัดเขียนแล้วก็เรื่องที่แจมมี่พูดตอนนี้มันหลากหลายมากเลยแล้วก็เขาบอกว่าตรงเนี้ย
อ่าฮะ
ถ้าเป็นความเชื่อของคนโบราณก็บอกว่ามีเรื่องของเลือดของพระโลหิตของพระเจ้าตากเนี่ยอยู่แถวนี้ แล้วศาลตรงนี้เป็นยังไงครับ
ศาลตรงนี้เหรอ
นี่
จะมีเห็นพระเจ้าตากไม่ได้ใส่เสื้อ
ฮะ เจมมี่เห็นพระเจ้าตากไม่ได้ใส่เสื้อ
ใช่กับผ้าจงแดงแล้วก็มีผ้าคาดเอวเป็นสีแบบ เหมือนผ้าประเจียดทองอ่ะ
เจนอ่าอันนี้เจนอยู่หลังไมค์เจนพอจะไขข้อข้องใจเจมมี่ได้ไหมว่าทำไมเห็นแบบนั้น
อืม จริงๆจุดนี้หลายๆคนเขาบอกว่าท่านมาอาบ
อาบน้ำ
อ๋องั้นก็ไม่แปลกถ้าถ้าเราเห็นในลักษณะประมาณนั้น อืม
แล้วอ่า ตรงนี้มีฮอตสปอตตรงไหนบ้างครับพระอ่ากวนอิมพันมือพระเจ้าตากเราควรจะไหว้ตรงไหน
จริงๆจริงๆควรที่จะมาไหว้พระเจ้าตากก่อนค่ะเพราะว่าศาลตรงเนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนขึ้นทีหลังแล้ว ใช่ค่ะจะมีเห็นเป็น ศาลไม่ได้ใหญ่ขนาดเนี้ย
นี่
เอออ๋อนั่นแหละว่าอยู่เพราะว่าตรงเมื่อกี้นะที่มองอ่ะคือศาลเหมือน แต่ว่าตอนนั้นก็เหมือนเล็กกว่านี้นะ
เล็กกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วอันนี้น่าจะมีการทำใหม่แล้วก็สร้างใหม่กันขึ้นมามากกว่า เหมือนเหมือนซ่อมแซมให้มันแบบอยู่ในรูปลักษณ์ลักษณะคล้ายกับเดิมใช่ค่ะใช่แต่ว่าถ้าถามว่าจริงๆอ่ะควรมาจริงๆอะไรอะนะก็คือเหมือนไหว้ไหว้
ที่ดูดีขึ้น ไหว้องค์ใหญ่ก่อน
ใช่เพราะว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนตรงข้างในน่าจะเป็นสถานที่ที่ท่านเคยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนเหมือนนั่งอ่ะ
นั่งสมาธิ
เออ ไม่นั่ง
บัญชาการ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรคืออาจคือแท่นอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ด้วยซ้ำเหมือนเป็นศาลาแบบเหมือนศาลาศาลาลมเราธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะรับลมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยอืม
เพราะว่าเขาบอกว่าที่นั่นเวลาที่ท่านจะออกรบกลับมาท่านจะต้องมาส่งน้ำที่นี่ เป็นไปได้ว่าตรงนี้เป็นจุดที่ท่านเคยนั่งบัญชาการ
อืม อ๋อก็เป็นไปได้เพราะว่าภาพที่จะไม่เห็นนะมันมีทหารมีอะไรเดินเดินเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ยอืม
อ่า ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดไปดูตามประวัติศาสตร์สายประวัติศาสตร์บอกว่าท่านไม่ได้เคยมาที่นี่ แต่ถ้าสิ่งที่จะไม่เห็นกับที่วัดบอกก็คือว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ท่านใช้ในการบัญชาการในการออกรบซะด้วยซ้ำไป
ประมาณนั้นค่ะใช่
อ่าเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์ และคนที่ศรัทธาพระเจ้าตากก็สามารถมาไหว้ท่านได้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากราบท่านหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อนะครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
จิตท่านก็ไปสะท้อนอยู่ตรงนั้นเพราะว่ามันการเบิกเนตรแบบชัดเจนก็เลยกลายเป็นว่าทำไมถึงต้องเห็นท่านแต่ว่าที่เห็นไม่ได้เห็นข้างบนนะอยู่ข้างล่าง
เดินเล่นอย่างนี้
ตรงข้างหน้ารถข้างหน้าเลยหน้ารถไปอ่ะอืมใช่แต่ว่าท่านเดินท่านเดินท่านเดินแบบท่านเดินจับอย่างเงี้ยเออเหมือนเดินเดินเดินเอามือไขว้หลังอ่ะแล้วก็เหมือนจะมามีศาลเจ้าตรงเนี้ยที่หลังวะอันไหนไม่ตอบหลวงพ่อก็ไม่เท้าโขกเลย
เออแล้วแล้วไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ อย่างเงี้ย ผมก็พอมาถึงจุดนี้ผมก็นั่งคิดย้อนหลังว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่ค่ะไม่มีความบังเอิญอยู่บนโลกจริงๆอาจจะมีเห็นพลังอันเนี้ยคือสว่างกว่าเขาคือถ้าเกิดอันเนี้ยทับอยู่อันเนี้ยคือแสงแสงสว่างกว่า
ที่ทำ ที่ทำให้มาอยู่ด้วยกัน อารมณ์เหมือนมีอะไรอะไรบังหลอดไฟ